ไม่มีตัวช่วยในการยกรถใช่ไหม JBUYNOW เราขอแนะนำนี่เลย แม่แรงตะเข้ 3 ตัน โหลดเตี้ย วัสดุเป็นเหล็กเคลือบสีป้องกันสนิม หนา 4 มิลลิเมตร แข็งแรง ลดการบิดตัวและสร้างความเสียหายแก่ปั๊ม ด้ามจับกระบอกโยก กันลื่น ล้อหลังเป็นล้อโรตารี่ หมุนได้ 360 องศาทั้ง 2 ล้อ ขนาดสินค้ากว้าง 28 ยาว 67 สูง 21 เซนติเมตร ด้ามจับยาว 115.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 29.54 กิโลกรัม จานยกมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12 เซนติเมตร เป็นระบบลูกสูบขนาดใหญ่ 2 กระบอก ช่วยเพิ่มความเร็วในการยก ยกได้ต่ำสุด 8.5 เซนติเมตร และยกได้สูงสุด 48.5 เซนติเมตร การใช้งานไม่ยาก เพียงแค่เลื่อนแม่แรงไปในตำแหน่งที่ต้องการยก จากนั้นยกกระบอกแม่แรงขึ้นลง ตัวแม่แรงก็จะค่อยๆยกขึ้น เพียงเท่านี้รถยนต์ก็จะลอยขึ้นจากพื้นแล้ว รับน้ำหนักได้สูงสุด 3 ตัน และเพื่อการใช้งานที่เหมาะสม คุณมีขาตั้งช่วยในการค้ำยันน้ำหนักของตัวรถเพื่อความปลอดภัยต่อการใช้งาน หากต้องการนำรถลง เพียงแค่หมุนด้ามจับทวนเข็มนาฬิกาเพื่อลดระดับรถลง เหมาะสำหรับยกรถทั่วไป หรือใช้ยกรถยนต์เพื่อเปลี่ยนยาง เปลี่ยนอะไหล่หรือซ่อมแซมช่วงล่าง ด้ามจับ 2 ท่อน ถอดประกอบได้ ง่ายต่อการจัดเก็บ ผลิตจากโรงงานชั้นนำที่ได้มาตรฐาน คุณภาพดี และมีความปลอดภัยในการใช้งาน สั่งได้เลยที่ JBUYNOW คุ้มค่าเกินราคา